ไทย PBS นะครับที่มอบความไว้วางใจให้กับ บริษัททีวีธันเดอร์จำกัดมหาชนได้ ทำละครเรื่องนี้เป็นซีซั่นที่2นะครับ ซีซั่นนี้ก็มีปรับ เรื่องของบทละครและดารานักแสดงมากขึ้น เพื่อให้เข้าถึงกับประชาชนได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ต้องปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยหรือแม้กระทั่งกฎหมายของมหาชนเนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญมากที่จะให้ประชาชนได้รับรู้นะเพราะฉะนั้นละครเรื่องนี้เนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์มากสำหรับผู้ชมทุกท่านนะครับทุกระดับชั้น เพราะว่าในส่วนที่จะใช้กับชีวิตประจำวันที่เราต้องเจอทุกวัน แล้วก็ ซีซั่นที่2เนี่ย นอกจาก นักแสดงเดิมๆแล้วก็ยังมีนักแสดง ใหม่ๆที่เข้ามาเสริมทัพอีกมากมายนะครับรับรองว่าความเข้มข้นของเนื้อหาความเข้มข้นของเนื้อเรื่องและความเข้มข้นของ ฝีมือของนักแสดงทุกคนและผู้กำกับของเราก็จะทำให้ละครเนี่ย มีความสนุกสนานและที่สำคัญก็จะได้สาระในเรื่องของความรู้ทางด้านกฎหมายเพื่อให้เป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างทั่วถึงครับ
จริงๆเรื่องนี้ภาคสองเปลี่ยนนางเอก
ค่ะ อุ๊ย
ยังไงคะ
ค่ะก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะแล้วก็คือตื่นเต้นมากๆเพราะว่าได้มาเจอกับทีมนักแสดงที่ซีซั่น1แล้วรวมถึงในซีซั่นนี้ก็มีนักแสดงท่านใหม่ๆด้วยค่ะแล้วเนื้อหาของเรื่องนี้มีความเข้มข้นมากขึ้นก็จะได้เล่าถึงตัวแพทนะคะเนสรับบทเป็นแพทนะคะก็เป็นทนายความก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่น่าตื่นเต้นแล้วก็คืออยากจะเป็นสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะคือชีวิตจริงเป็นไม่ได้หรอกแต่จะเป็นให้ได้แบบดีมากๆในละครเรื่องนี้นะคะรวมถึงกับ
ครับครับ
มีเรื่องราวของคุณลูก เป็นคุณแม่สาวมีแล้วนะจ๊ะแล้วก็มี อดีตสามี
ใครคะ
อดีตสามีนะคะคุณเทมนะคะแล้วก็
จะ
อ๋อ
นี่นะคะ
เอา
ค่ะ
ใช
จากอยู่ดี
่ แล้วก็แฟนคนปัจจุบันนะคะคือคุณวสุ
ดูเยอะ อ๋อ
ว้ายคุณวัสโซหล่อ
นะคะ ใช่ค่ะนอกจากเรื่องราวคือ
ก็เป็นอดีตแล้วพี่
กฎหมายต่างๆแล้วนะคะก็จะมีเรื่องราวความสัมพันธ์เรื่องความรักหลายรูปแบบให้เราได้เห็นกันค่ะก็จะเล่าออกมาได้กลมกล่อมแล้วก็สนุกสนานแน่นอนต้องรอติดตามค่ะคือได้อ่านบทกันไปแล้วนะคะบอกเลยว่าสนุกเข้มข้นมากไม่อยากจะให้พลาดเลยค่ะ
นะคะ
ครับ
ยินดีไหมคะที่ได้เป็นแฟนกับ
อุ้ยทำไม
<laughs>
ทำหน้าแปลกๆนะ
รอเล่นค่ะว่าสุยังไงคะได้ร่วมงานกับ
ครับแฟนปัจจุบันนะครับ
เออคนแฟนปัจจุบันนะคะ
เราเริ่มจะตกกระป๋องนิดนึงฮะเพราะว่ามีหนุ่มๆเข้ามาจีบเยอะเขาฮอตมากเป็นแบบทนายสุดฮอต
<laughs> อื ม
ก็ค่อนข้างลำบากใจนิดนึงที่เราจะต้องแบบ เรียกว่าต้องต่อสู้กับหนุ่มๆที่เข้ามาจีบเขาด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็แน่นอนเราก็เป็นเหมือนเป็นทั้งแฟนด้วยแล้วเป็นที่ปรึกษาด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ซีซั่นนี้จะระเหตุระเหินไปอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมพี่
อื
เออ
เชียงใหม่คนเดียว
ม
คุณเคนมาคะด้านนี้นิดนึงได้ไหมคะ
ครับ
ยังไงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับซีซั่นนี้ค่ะ
อ๋อบอกเลยว่าเข้มข้นครับ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเริ่มคลี่คลายลงแล้วนะฮะแต่สิ่งที่อยากให้โฟกัสคือตัวละครใหม่ๆนะครับ หลายคนมากนะฮะคือทนายต้องบอกว่าบทแต่ละคนนี่ โอ้โห เพิ่งไป read through กันมา บอกว่า
คือ หลายคนคิดว่าละครที่เกี่ยวกับกฎหมายอาจจะดูเครียดดูซีเรียสแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เลย
ใช่ค่ะ คือเรารับความเครียดมาให้ทุกคนแล้วค่ะไม่เป็นไร
ไม่เครียดเลย
นะคะทุกคนจะได้ดูถึงความสนุกสนานค่ะ
สนุก
ใช่สนุกคือด้วยความที่กฎหมายในบางทีอาจจะฟังเข้าใจยาก แต่เราจะทำออกมาให้มันสนุกแล้วก็เข้าใจง่าย อย่างที่บอกเลยจะได้เป็นประโยชน์กับทุกคนที่แบบว่าใช้ชีวิตประจำวันรวมถึงได้เรียนรู้เรื่องกฎหมายไปในตัวด้วย
ครับ
คุณต้นน้ำนะคะ
ครับ
ได้ข่าวว่าเป็นทนายเต็มตัวแล้วค่ะ
ใช่ครับผม
ซีซั่นนี้ค่ะ
ครับของผมก็มีเคสเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าเงินไม่พอใช้
เฮ้ย
อันนี้ในละคร
นั่นตัวจริง <laughs> ในละครครับ เราก็เลยคิดว่าเอ้ยระหว่างความถูกต้องเนี่ยกับอนาคตของเราเราจะเลือกอันไหน นะก็มีเป็นแบบเป็นเส้นให้เราต้องเลือกว่าเราจะเลือกไปทางไหนกันแน่อะไรเงี้ยครับแล้วก็มีเส้นความรักด้วยได้เจอกับนะครับเป็นอัยการ
อัยการสาว
ใช่
คล้ายๆชนีเลยค่ะนิดนึงค่ะ นิดนึงค่ะเป็นยังไงคะเรื่องของต้นน้ำค่ะ
เป็นเกียรติมากค่ะวนกลับมาเจอเขาอีกเรื่องหนึ่งรู้สึกภูมิใจค่ะ ที่ได้กลับมาเจอกับพระเอกในดวงใจ
โอ้โห
แล้วก็ในเรื่องนี้ก็มีความท้าทายตรงที่ ได้เปลี่ยน character ค่ะ แล้วก็ได้เป็นอัยการด้วยในเรื่อง
น้ำหวานสมชื่อเลยใช่ไหมคะ
ต้องลองดูค่ะว่าหวานสมชื่อไหม
อ่ะคุณโจ้ค่ะใครคะคุณโจ้คุณวัดโต
อยู่ไหนฮะ
คุณวัดโตค่ะ
คุณขึ้นมา
ยังไงคะเรื่องนี้ค่ะ
ครับผมทุกคนครับ
แม้ว่ามันยังไม่ได้ถ่ายเป็นยังไงบ้างที่อ่านได้อ่านบทมา
ก็เพิ่งหายเป๋ครับตามจริงก่อนหน้านี้เจ็บขาขาหัก ตอนนี้ก็พร้อมถ่ายครับ
พร้อมถ่ายแล้ว
เต็มที่ครับผม
บอกว่าผู้กำกับหรือยังคะว่าไปทำอะไรมาค่ะเป๋
ผู้กำกับรับทราบครับ
ทราบนะคะ
เป็นไงคะ character ของละครเรื่องนี้กับซีซั่นนี้
คิดว่าคล้ายๆตัวเองครับ ก็แบบ bad bad หน่อย
bad bad หน่อย bad หน่อย
ใช่ แต่ว่ารอบนี้เราก็จะได้ไปเป็นผู้ช่วยทนายครับ
มาเป็นผู้ช่วย
ก็อาจจะต้องมีจะได้เห็นผมในภาพใหม่ๆ ก็คือแบบดูแบบเนียบขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เนียบขึ้น
เนียบขึ้นเนียบขึ้น
มาที่คู่นี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
เรียนเชิญนิดนึงค่ะไปแม็กกี้คู่ยูริในเรื่องตั้งแต่ภาคแรกภาคนี้จะรักกันมากขึ้นหรือยังคะ
เป็นไงบ้างคะง้องอนกันไปถึงไหนแล้วคะคุณ
ถ้าได้ดูภาคที่แล้วอะค่ะ ก็คือตอนจบเหมือนก็ปลายเปิดเอาไว้ ว่าเขาไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวซีซั่นนี้ก็จะได้เห็นเขากลับมา แต่ต้องมาลุ้นกันว่าเขากลับมาทำอะไร แต่ว่าไม่ว่าเขาจะกลับมาทำอะไรก็จะมีไปเนี่ยคอย support อยู่ข้าง
อุ้ยแหละ
ๆก็คนมันสวย
เขารักกันมากขึ้นเนาะ
ต้องติดตาม
ตีกันมากขึ้นในภาคนี้ติดตามเหรอจะต้องลุ้นหรอ
ลุ้นค่ะอยากให้ลุ้นพร้อมกัน
ค่ะมาที่พี่บอลนิดนึงค่ะ พี่บอลเรื่องนี้ค่ะมันร่วมกับไทยพีบีเอส
เป็นตัวละครใหม่ของซีซั่น2นะครับ แล้วก็เป็นบทละครที่เป็นตัวละครสีเทาๆ แล้วก็เป็นทนายเป็นครั้งแรกเลยที่ได้รับบทเป็นทนายนะครับ แล้วก็ต้องมีการเวิร์กช็อปแล้วก็ต้องแบบเหมือนกับว่าเดี๋ยวทางพี่แปงจะให้ไป เหมือนกับว่าไปลองสถานที่จริงที่ศาลอาญารัชดานะครับผมแล้วก็แต่ด้วย character ของคนเนี้ยภาพลักษณ์ภายนอกจะดูเป็นทนายที่พ่อพระใจดี แต่ลึกๆแล้วเลือกเงินมากกว่าอุดมการณ์ คือตัวละครตัวเนี้ยพอเป็นซีซั่น2มันจะแบ่งชัดเจน2 part เลยระหว่างฝั่ง part ของนางเอกนี่คือจะเป็น part ที่แบบทนายที่เลือกยึดมั่นในอุดมการณ์แล้วก็ช่วยเหลือคนแต่ส่วนของผมเนี่ยช่วยเหลือคนนิดนึงแต่เงินมาก่อนครับผมก็
ทนายหาแสงไหมคะเรื่องนี้
ใช่เป็นทนายที่หาแสงเป็นเขาเรียกว่าเป็นทนายยุคใหม่ทนายออนไลน์ทนายแบบโซเชียลที่อยากจะแบบเหมือนเป็นเซเลบท่านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีในปัจจุบันด้วยเราก็แบบมันท้าทายเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าเล่นแล้วก็เลยต้องขอบคุณทางทีวีธันเดอร์ที่ติดต่อมาให้เพราะว่าเป็นบทที่ท้าทายมากก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับทีวีธันเดอร์อีกครั้งครับ
ไม่กลัวใครจะอยู่หัวนะคะเป็นแบบทนายหาแสงอะไรแบบนี้
ไม่ครับภาพลักษณ์ภายนอกหน้าตาดีเดี๋ยวมันจะค่อยมาเฉลย ครับผมครับ
มากันที่ไทยอีกเนาะ คุณบอมค่ะ
เชิญครับ
ไม่เป็นไรหรอคะเรื่องนี้ค่ะ
ครับผม
ตัวร้ายค่ะ
ตัวดีครับ
ตัวดีนะคะ
ตำรวจเป็นผมเป็นตำรวจผู้ผดุงคุณธรรมครับ ใช่แล้ว อะไรนะ
police เลย
police เลย
โบราณมาก เอาเรื่องนี้มันต่างๆยังไงบ้าง
ก็จริงจริงๆผมเนี่ยส่วนมากก็จะได้รับบทเป็นคนมีตำแหน่งเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ จากเรื่องที่แล้วเนี่ยเล่นเป็นมีตำแหน่งวันนี้ก็ เรื่องนี้ก็เล่นมีตำแหน่งอีกแล้วก็ คิดว่าท้าทายดีครับมันอันนี้อาจจะต้องมีความลึกลงไปสักเพิ่มมากขึ้น ที่ว่า เราจะบอกว่าเราจะพูดว่าเราอยากต้องการสิ่งนี้แต่จะแสดงมากเกินไปก็ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเกินความเป็นตำรวจครับ
นี่เราก็เป็นคนดีแหละ
ใช่ react เราเยอะมากเลยนะสลี
งานบางเขาให้กระชับแล้วหรอขออีกนิดนึงได้ไหม
ใครต่อครับ
คุณโป๊ปค่ะไม่เคยได้เห็นมานานมากนิดนึงค่ะเรื่องนี้เนี่ยจะยังไงจะมีการหยิบมือถือถ่ายเหตุการณ์อะไรอีกไหมคะ
โอ้โห เรื่องนี้ภาคนี้เรียกว่าเป็นการ comeback ที่แข็งแรงมาก strong มากแล้วเรามา tag team มาด้วยขอ high five
แน่
มีทั้งทนายเซเลบนะครับมีทั้ง
ต่อหน้าเลย
ทีมนู้นทีมนี้เรียกว่าคนนี้นี่สู้ทีมผมไม่ได้แน่นอนครับ
รอดู
ภาคที่แล้วเนี่ยทำเราไว้หนักอยู่ภาคนี้นี่ผมจะเอาคืนครบทุกดอก
โอ้ย
ได้อ่านโอ้โหได้อ่านบทกันแล้วก็สนุกมากครับเรียกว่าตื่นเต้นกว่าภาคแรก
ค่ะด้วยความที่เขาเร่งแล้วคุณผู้กำกับคะฝากหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับ
ถ่ายทำแล้วได้ดูกันเมื่อไหร่คะเนี่ย
ดูกันเมื่อไหร่ เดี๋ยวรอติดตามทางสถานีแจ้ง on air แล้วกันนะครับผม
ค่ะ ถ่ายทำแล้ว
ครับผม กำลังจะถ่ายทำครับน่าจะเริ่มถ่ายทำเดือนหน้าครับผม
ค่ะ
โอเคอ่ะอย่างนี้ให้น้องเนทก็ได้ค่ะคุณเนทนิพาชนค่ะ
ค่ะ
ฝากด้วยกัน
ได้ค่ะก็ขอฝากละครเรื่องสืบสวนสำนวนรักซีซั่นที่2ด้วยนะคะก็ฝากติดตามให้กำลังใจนะคะทีมนักแสดงทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนนะคะทุกคนก็เต็มที่ทำผลงานออกมาให้ได้ดีที่สุดนะคะไงก็ฝากด้วยนะคะทางช่องไทย PBS ช่องหมายเลข3นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
อินเสิร์ตกันนะคะอินเสิร์ตกันนะคะ แต่อินเสิร์ตกันนะคะ
เอาไปนะ